รับซื้อธนบัตรนะครับยี่สิบบาทแบบที่สิบเอ็ดนะครับธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นธนบัตรที่ผมรับซื้อ นะครับโดยธนบัตรนี้จะมีขนาด เจ็ดจุดสองห้า นะครับคูณสิบสี่เซนติเมตรนะครับกว้าง เจ็ดจุดสองห้า นะครับมีขนาดความยาว สิบสี่เซนติเมตรนะครับ วันประกาศออกใช้ ธนบัตรนี้ ลงวันที่สามมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่ วันออกใช้ลงวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับปีพุทธศักราชเดียวกัน ธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทนะครับแบบที่สิบเอ็ดนั้น นะครับ ในแบบที่สิบเอ็ดมีทั้งหมดห้าชนิดราคาด้วยกันอันได้แก่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทและห้าร้อยบาทนะครับ ธนบัตรนี้ผมรับซื้อหนึ่งร้อยใบขึ้นไปนะครับ โดยผมจะให้ นะครับ หนึ่งร้อยใบ ราคา แปดพัน บาทนะครับ ตกใบละประมาณแปดสิบบาทด้วยกันนะครับ ขอเป็นแบบ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือมีรอย แดงๆรอยน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะครับก็ได้แต่ขอ ให้ไม่ผ่านการใช้งานจะยิ่งดีนะครับรับหนึ่งแหนบ หนึ่งแหนบมีหนึ่งร้อยใบนะครับหนึ่งแหนบ ราคา แปดพัน บาท นะครับถ้ายิ่งเลขสวยผมให้ เพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนี้รับ นะครับรับธนบัตร ธนบัตรยี่สิบบาทนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันดูลักษณะกันก่อน นะครับจะได้รู้ว่าท่านมีกันหรือเปล่า ด้านหน้านะครับจะเป็น มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับทรงเครื่องบรมขัตติยะ บรบร บรโทษทีครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คุยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ผมพลิกให้ดู ด้านหลังนะครับ จะเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช นะครับอันนี้คือด้านหลังของธนบัตรยี่สิบบาท ใครมีก็ลองส่งภาพนะครับมาให้ผมดูได้ที่ Facebook slash banktalk นะครับ อยู่ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ นะครับมี มีบอก อ่า Facebook อยู่ โอเค นะครับใครมีก็ลองส่งมาให้ดูนะครับว่าผมรับหรือเปล่า นะครับด้านหน้าด้านหลัง แล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าผมรับซื้อธนบัตรชนิดราคาไหนบ้างก็ดูใน playlist นะครับผมจะมี แจ้งเอาไว้ นะครับเพราะเมื่อก่อนจะสะสมอย่างเดียวนะครับตอนหลังๆก็อยากที่จะรับมาเก็บเอาไว้ มากขึ้น นะครับก็เลยประกาศรับซื้อนะครับ ลองส่งภาพมาครับอันไหนที่มีราคาอันไหนที่น่าสนใจผมก็จะรับซื้อเอาไว้แล้วก็จะแจ้งกันไป นะครับเราอาจจะนัดรับกันที่ บี ที เอส นะครับ ที่ไหนสักแห่งอย่างเงี้ย บี ที เอส สมุทรปราการอะไรเงี้ยเพราะผมอยู่สมุทรปราการนะ เราจะได้ แลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ